กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมก็ฟังคำเตือนสักนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะมาสรุปในแนวทางฮานอยสูตรจริงใจ 100% นะคะพี่น้องจ๋า ในงวดวันที่ 22 เดือน 4 ปี 64 นะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องจ๋า เด่น0วิ่ง0นะคะพี่น้อง มานะคะพี่น้องโอ้ยดีใจมากเลยหลังจากหลุดมาได้กี่วันพี่น้องจ๋า เพราะว่าเข้ามาหลายงวดนะคะพี่น้องน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ5งวดนะคะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ย้อนดูคลิปเก่านะคะพี่น้องจ๋าที่เหลือก็มีหลุดนะคะ แต่วันนี้มีเข้านะคะ03พี่น้อง03เห็นไหมคะ03ตรงๆเลยนะคะพี่น้อง01 01ตัวที่เน้นด้วยนะคะ01นะคะพี่น้อง02 02นะคะพี่น้อง9229ไม่มานะคะหลุดนะคะไม่มีนะคะ4ก็หลุดนะคะ4 41ก็ไม่มาหลุดนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้0นะคะ0แตกกระจายนะคะพี่น้อง3คู่นะคะพี่น้องจ๋า มาตรงๆนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่23เดือน4ปี64นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะพี่น้องจ๋า คิดว่าน่าจะเข้ามาแล้วนะคะ5งวดนะคะพี่น้อง วันนี้แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็นเด่น เด่น เด่น 8เด่น0อีกแล้วพี่น้อง ไม่แน่นะคะอาจจะมาก็ได้นะคะ0พี่น้องจ๋าเราสิ่งไหนที่เราคิดว่าไม่น่าเข้าก็น่าจะเข้านะคะพี่น้อง เรามาเจาะนะคะมาเจาะ8กันนะคะ 80 81 82 83 นะคะพี่น้อง 83 85 89 นะคะพี่น้องจ๋า เรามาเจาะศูนย์กันนะคะ 00 01 02 04 06 0 09 นะคะ ว่าจะเอา 0 08 ไม่เอานะคะ 09 นะคะ เพราะว่านี้ก็ 80 ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้อง ตัวเลขที่แอดมินเน้นนะคะ จะเป็น ถามว่าเน้นไหมก็ตัวที่ชอบแล้วกันนะคะพี่น้อง 82 แล้วก็ 02 81 พูดผิดแล้วพี่น้องจ๋า 06 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้อง จะเป็น 7 5 4 1 นะคะพี่น้องจ๋า ดูเลข 1 1 นะคะ 1 กับหัวก็มีพี่น้อง ตัดออก สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ รวยๆนะคะพี่น้องจ๋า